ปีโป้นะฮะ
สองตัวข้างหน้าก็ยัง ปั้มกันอยู่นะครับผม เสียบออกมาแล้ว
ปลาสมอนรถรถ อ้าวทำอะไรกันน่ะ ตาเหลือง ฮะหิวข้าวเหรอ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ข้าวเดี๋ยว อะไรยายเพิ่งมาจบเร็วเท่าไหร่
ก็ เห็นยายสมอนมาพอดีเก็บไว้ให้ยายสมอนถ่าย
เขารีบลงไลฟ์เลยเหรอ
โอ้ รีบลงไลน์เลยนะ เอฟ ซี เขาเห็นยายมา
ไม่ได้ไลฟ์ครับผมคลิปเฉยๆ
คลิปทำไมยายก็ไม่ได้พูดอะไรเลยไปแล้ว
ครับเก็บไว้ให้ยายสมอนถ่ายครับ
เอาคลิปใหม่ก็ได้ลูก เอาคลิปใหม่ก็ได้
ครับ
นั่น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 
คืนแล้ว
ก็จะยายได้เข้ากล้องเหรอ ก็จะยายได้เข้าเฟรมด้วยใช่ไหม
บ่ละ
บอกละ
บริยานคือมันถ่ายมาแปดนาทีกว่าแล้ว
เลยได้เห็นไหม
ครับ
เบาๆลูกเบาๆเบาๆเล่นกันเบาๆโอ้ย เด็กๆนะฮะ
เส้นดีไหมหนึ่ง มีคนแอบอยู่ตรงนี้ด้วยเลย เอฟ ซี เห็นไลฟ์สองเครื่องลงไปแล้วเหรอเครื่องหนึ่ง ฮะ
อืม
เมื่อกี้เห็นไลฟ์อยู่สองเครื่องอ่ะ
นี่ไงของเครื่อง
เขาเหรอ ไม่เพราะว่ายายเห็นมันเด้งมายายดู เกดแล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์กดให้ที่สอง เข้ามาช่องยายด้วย
มาดูความน่ารักของพี่นิกนะฮะเล่นกับนมเปรี้ยวกันนะทุกคนนะครับ เล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆลูก รักกันรักกันครับรักกันครับผม รักกันรักกันอย่าเล่นแรงอย่าเล่นแรงเดี๋ยวโดนขากล้องพี่เสือนะ เดี๋ยวจะโดนขาตั้งกล้องพี่เสือนะ รักกันรักกันรักกันเบาๆเบาๆโอ้ยอย่าเล่นแรงนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะหนีก่อนนะถ้าเล่นแรงไม่ดูแล้ว เล่นแรงไม่ได้นะ เอ ไอ เอ ไอ จะตกใจนะฮะ เอ ไอ ไม่ชอบ หลบมาก่อนนะฮะ ชมวิวตรงนี้ก่อนนะฮะสวยๆงามๆที่ลานหลวงปู่นะครับผม นะเนื่องจากว่าพี่นิกกี้นะฮะกับน้องนมเปรี้ยวนะฮะเล่นกันแรงเกินไปนะทุกคนนะครับ
คือการทำงานเบื้องหลังยูทูบนะคะแต่ละคนน่าสุดยอดเลยนะคะเบื้องหลัง เห็นไหมแต่ละคน ถ่ายคลิปเสร็จ
ท่านใดที่ไม่ได้ดูไลฟ์ อี พี หนึ่ง อี พี สองนะฮะอย่าลืมกระโดดไม่ใช่กระโดดอย่าลืมนะฮะกลับไปดูย้อนหลังให้สักสิบนาทีต่อไลฟ์สดนะครับผมนะ
ไป
การดูย้อนหลังไลฟ์สดต้องดูขั้นต่ำสิบนาทีนะทุกคนนะครับ
ดู
นะท่านที่ดูอยู่ใน อี พี นะที่สามเนาะนะอย่าลืมกระโดดไป อี พี ห้าด้วยนะครับนะท่านที่ดูใน อี พี สามนะกระโดดไป อี พี ห้านะ พี่เสือ จะไลฟ์ยาวๆนะไลฟ์บ่อยๆไลฟ์ทีๆเลยช่วงนี้นะเพื่อเปิดการมองเห็นนะฮะ นะสิบเอ็ดวันที่ไปกรุงเทพนะสี่วันที่ไปเตรียมงานผ้าป่าเนาะนะเสียหายไปสิบห้าวันเต็มนะครับ นะไม่ได้อยู่กกอกสิบห้าวันเต็มนะฮะ ต้องฟื้นให้ เอ ไอ นะฮะทำความรู้จักนะฮะกลับมาใหม่นะครับผมนะ
ระหว่างที่เขาเฮ็ดไปเดี๋ยวนี้เขาก็
คุณกันพรนะใน อี พี ห้าสวัสดีครับผมนะแอดมอมแมมมาแล้วคุณพระรามมาแล้วนะฮะขอบคุณครับผม เอฟ ซี ใน อี พี สามนะฮะกระโดดไปต่อที่ อี พี ห้านะฮะ เป็นยังไงบ้างตาเป็นยังไงบ้าง เอฟ ซี ถามมาตั้งสามสี่สามสี่แสนคนแล้ว
ดีขึ้นแล้วครับ
นะฮะนี่นะแอดชัยนะ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีครับ
นะ เอฟ ซี หลายท่านก็ถามมานะฮะ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม